กูไม่รู้มาตามคำขอนะครับกับการ battle 2 ตัวนี้โน้ตบุ๊กที่ยอดฮิตที่สุดในปี 2022 ครับ กับเจ้า Lenovo IdeaPad Gaming 3i Generation ที่ 7 ครับ CPU ครับ Intel Gen 12 กับการ์ดจอ RTX 3050 Ti มาปะทะกับ TUF ครับ Dash F15 FX 517Z เช่นกันตัวนี้มาพร้อม CPU i5 72 การ์ดจอ RTX 3050 Ti ทั้ง 2 ตัวราคาเท่ากัน 36,990 แต่ตัวไหนจะเจ๋งกว่ากัน ไม่ว่าจะเป็นความร้อน ความแรงการเล่นเกม สเปค บริการหลังการขาย เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันกับกูไม่รู้ใน episode นี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนและคุณอยู่ในรายการกูไม่รู้รายการที่จะพาทุกคนไปคลายความสงสัยกันครับ และเช่นกันกับใน episode นี้เป็น episode ที่ใช้เวลาทำ research ใช้เวลาเก็บข้อมูลยากมากๆนะครับ ซึ่งใครที่ดูกันอยู่ช่วยกันกด Subscribe กันก่อนเลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดกูไม่รู้ใน episode หน้าๆและคอนเทนต์อื่นๆจากทางช่องของ ADBIG นั่นเองช่วยกันกดด้วยนะ เดี๋ยวมีของมาแจกกันเมื่อครบ 500,000 Subscribe ครับอ่ะแน่นอนครับ ตั้งอยู่ตระหง่าน 2 ตัวนี้ขาวและดำเป็นหยินหยางกันเลยทีเดียว คู่นี้คือการ battle กันของสุดยอดโน้ตบุ๊กที่ได้รับความนิยมมากๆในปี 2022 กับตัวโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับสเปคครับที่เป็น Intel Generation 12 ทั้งคู่ครับการ์ดจอทั้งคู่เป็นการ์ดจอในรุ่นเดียวกันคือ RTX 3050 Ti แต่มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปใน detail อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทดสอบความร้อนการเล่นเกมหน้าจอสเปคนู่นนี่นี่นั่น เดี๋ยวเราจะมา battle กันแบบลงลึกเลย และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนจะเด็ดตัวไหนจะโดนกับกันมาดูพร้อมๆกันได้เลยครับ 1. สเปคของตัวเครื่อง อ่ะสำหรับสเปคของตัวเครื่องนะครับ ถ้าดูในผิวเผินนะฮะทั้ง 2 ตัวนั้นมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับ อย่างตัว Lenovo เองเนี่ยสเปคขึ้นให้ดูกันตรงนี้ CPU i5 Gen 12 แต่รหัสเขาจะแรงกว่านะครับ เป็น i5 12500 ตัว CPU นะครับเป็นไฮบริดเหมือนกัน แต่จะใช้แรมที่เป็นตัว DDR4 ครับ อย่างตามสเปคที่เห็นกัน DDR4 บัส 3,200 MHz การ์ดจอเป็น RTX 3050 Ti ซึ่งจะมี Boost Clock สูงกว่าตัว TUF นะครับ มาพร้อมกับในฝั่งของตัว SSD PCIe Gen 4 512 GB นะครับ ในเรื่องของ Windows ก็เป็น Windows 11 ใช่ไหมนี่คือตัวสเปคนะครับ ส่วนด้านขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว TUF นะครับ สเปคขึ้นเอาไว้ให้ดูกันตรงนี้เลย ก็จะเป็นตัว Core i5 ครับ 12450H จะเป็นรหัสที่เบากว่าเจ้า Lenovo นะครับสำหรับตัว TUF นะแต่นะครับจะมีในส่วนของตัว Core ก็คือ 8 Core 12 Thread เท่ากัน 4 E Core และ 4 P Core ครับ มาพร้อมกับตัว RAM RAM นี่น่าสนใจ เพราะตัว RAM จะใช้ RAM ในรูปแบบ DDR5 มาตรฐานใหม่นะครับใส่ความจุมา 8 GB แต่เป็น DDR5 SSD ครับ เป็น PCIe Gen 4 เช่นกัน ส่วนการ์ดจอครับ เป็นรุ่นเดียวกันก็คือ RTX 3050 Ti นะครับ แต่ในส่วนของตัว Boost Clock จะน้อยกว่า ดังนั้นในหัวข้อแรกเทียบกันในเรื่องของสเปค แต่ละตัวจะมีสเปคบางอย่างที่สูงกว่าและต่ำกว่าสลับกันไป Lenovo CPU แรงกว่าการ์ดจอแรงกว่า TUF ครับมีในเรื่องของแรมที่ทันสมัยกว่ามาตรฐาน standard สูงกว่าเป็น DDR5 ในส่วนของสเปคถ้าเทียบให้ดูกันตรงๆ บอกได้เลยว่าสูสีกันมากนะครับ ถ้าในเรื่องของการตัดสินนะ ADBIG ตัดสินให้เสมอกันแต่แอบเอียงๆมาทาง Lenovo นิดนึง เพราะว่า CPU แรงกว่าการ์ดจอแรงกว่าภาพรวมในการเล่นเกมคิดว่านะน่าจะสูงกว่าแต่ให้เสมอกันไว้ก่อนก็แล้วกันในเรื่องของสเปคครับ 2 เรื่องของดีไซน์ เดี๋ยวเรามาดูการดีไซน์กันนะครับกับทั้ง Lenovo และตัว TUF กัน เดี๋ยวผมเริ่มจากตัว TUF ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับตัว TUF นะครับโน้ตบุ๊ก TUF เนี่ยจะถูกดีไซน์นะครับมาในรูปแบบที่บางและเบานะครับเรียกว่าอุ้มง่ายมากๆนะครับน้ำหนักของเขาอยู่ที่ 2 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะ พกพาได้ค่อนข้างสะดวก จะมีความ slim นะครับ และสีสันของเขาจะมาในโทนสีแบบ modern นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโทนสีดำด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ จะมีลักษณะเรียบหรูนะครับ มีโลโก้ TUF แบบนี้ ตรงนี้พื้นเรียบสวยมากนะครับ ในฝั่งของความบางความเบาก็จะพกพาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างที่เห็นกันตรงนี้เลยคือ slim เอามากๆกันเลยทีเดียวครับ นี่ฮะการระบายความร้อนก็จะอยู่ด้านหลังพอร์ตเชื่อมต่อก็จะครบครันแบบนี้เลย ส่วนตัว Lenovo นะครับจะมาในโทนสีขาวนะครับ ตัว IdeaPad Gaming 3i จะมาในโทนลักษณะสีขาวแบบนี้ จะสังเกตเห็นว่าจะมีความหนามากกว่าตัว TUF นะครับ แต่จะมีจุดเด่นในเรื่องของการยื่นด้านหลังมาแบบนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเอง จะมี heatsink ยื่นออกมานะครับ body ก็จะหนาและใหญ่กว่าตัว TUF นะครับ ซึ่งถ้าให้มองกันในภาพกว้างๆนะครับสำหรับเจ้า Lenovo นะครับ IdeaPad Gaming 3i ก็จะลักษณะเป็น Station นะครับ ส่วนในฝั่งของตัว TUF นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบพกพามากขึ้น ถ้าเพื่อนๆเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ ประจำบ้านตั้งโต๊ะตัว Lenovo จะตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าเน้นเรื่องของการพกพาตัว TUF จะตอบโจทย์มากยิ่งกว่า ในหัวข้อนี้เรียกว่าสูสีกันมาก มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้จริงๆนะครับ ก็จะมีทั้งความ modern กับในเรื่องของสีขาวแบบละมุนละไม ถ้า feeling อ่ะผมชอบ TUF มากกว่า มันดูบาง มันดูเบา มันดู solid กว่า แต่ถ้าเป็น Lenovo มันดูในเรื่องของความอลังการในเรื่องของการระบายความร้อนมากกว่า ในส่วนการดีไซน์ผมให้ทั้งคู่เสมอกันไป ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆชอบแล้วแหละว่าชอบแบบไหนอย่างไรกันนะครับ 3. พอร์ตเชื่อมต่ออ่ะเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันหน่อยนะครับสำหรับตัว TUF นะครับเขาจะมีพอร์ตเชื่อมต่ออยู่บริเวณด้านซ้ายมือนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ HDMI ตัวพอร์ตอย่าง Thunderbolt นะครับแบบนี้เลยนะฮะมี USB C ด้วยแล้วก็ตัว USB A นะครับตรงนี้จะสังเกตว่ามี USB พร้อมกันทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกันในฝั่งด้านซ้ายมี HDMI และ Audio Combo นะครับส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งจะมี USB อีก 1 พอร์ตรวมกันนะครับ USB 3 Thunderbolt 1 นะฮะมี Audio Jack อะไรมาครบถ้วนครบครัน แต่พอร์ตนะครับจะเป็นในลักษณะเทซ้ายนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของเป็นดีไซน์แบบพกพาง่ายจะไม่ได้เอาตัวพอร์ตไปด้านหลังเลยแม้แต่พอร์ตเดียวนะครับส่วนในฝั่งของ Lenovo จะเป็นดีไซน์แบบตั้ง station ซึ่งก็จะเอาพอร์ตไว้ด้านหลังเยอะพอสมควรนะครับประกอบไปด้วยตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟด้านนี้ไม่ใช่ USB นะมันจะเหมือนแต่มันไม่ใช่นะครับมีในฝั่งของตัว Thunderbolt 1 พอร์ต HDMI 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็จะมี USB ด้านขวามือ 1 พอร์ตด้วยกันนะครับเป็น USB นะ Super Speed เนาะ แล้วก็ USB Type A 1 พอร์ตอยู่บริเวณด้านซ้ายมือนะครับในฝั่งเรื่องของพอร์ตเนี่ยชัดเจนมากๆว่า Lenovo นะครับจะน้อยกว่า TUF อยู่ 1 พอร์ตด้วยกัน TUF จะมี USB A 2 Type C 1 Thunderbolt 1 นะครับส่วน Lenovo จะมีในฝั่งของตัว Thunderbolt 1 USB Type A 2 นะครับดังนั้นตรงนี้มันชัดเจนด้วย physical ของมันเลยว่าถึงแม้ TUF จะเป็นตัวที่บางกว่าแต่ให้พอร์ตมาเยอะกว่าดังนั้น TUF ชนะไปแต่ทั้งคู่นะครับต้องบอกก่อนนะว่ามีจุดเด่นในเรื่องของตัว Thunderbolt 4 เหมือนกันดังนั้นเขาจะสามารถขยายพอร์ตได้รองรับ PD Charge ได้ต่อจอ 8K ได้อันนี้ถือว่าเด็ดมากๆต้องยกเครดิตตรงนี้ให้ทั้งคู่เลยนะครับแต่อย่างที่บอกแหละจำนวนมันชนะสำหรับตัว TUF ต้องยกให้เขาจริงๆนะครับ 4. หน้าจอ นี่แหละฮะ เป็นสิ่งหนึ่งที่อันเนี้ยเริ่มเห็นความแตกต่างชัดเจนแล้วในส่วนของหน้าจอครับสำหรับหน้าจอครับบนตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3i ใน Gen 7 ตัวนี้ครับ ใช้หน้าจอขนาดเท่ากันกับ TUF นะครับ เป็นหน้าจอ 15.6 นิ้ว IPS นะครับ มาพร้อมขอบเขตสี 100% sRGB นะครับ ที่สำคัญครับความสว่างของเขาอยู่ที่ 300 nit นะฮะและในเรื่องของ refresh rate อยู่ที่ 165 Hz บนความละเอียด Full HD ใช่ไหมล่ะครับ ส่วนตัว TUF เนี่ยฮะด้านขวามือของผม ตัว TUF จะมาพร้อมหน้าจอ sizing เดียวกันคือ 15.6 นิ้ว แต่ครับหน้าจอของเขาสเปคจะเบากว่านะครับ เพราะใช้ในเรื่องของหน้าจอที่มีขอบเขตสีครับ 62.5% ตามมาตรฐาน sRGB นะครับ พร้อมกันนั้นมีในเรื่องของตัวความละเอียดอยู่ที่ Full HD แต่ refresh rate ครับจะอยู่ที่ 144 Hz ดังนั้นถ้าเทียบกันในเรื่องของหน้าจอ 2 ตัวนี้ครับ Lenovo กินขาดเลย เพราะได้ในเรื่องของ refresh rate ที่สูงกว่า และในฝั่งของขอบเขตสีในการทำงานนะครับ จะทำได้ดีกว่า ได้เรื่องของความอิ่มตัวของสี ได้เรื่องแสงและสีสันที่ดีกว่าอย่างชัดเจนจากสเปคที่พูดไปข้างต้นนะครับ 5. การพกพาไปใช้งานนอกสถานที่สำหรับในเรื่องของการพกพาหลายๆ คนเห็นแบบนี้คงจะทราบกันดีแล้วแหละว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ เริ่มจาก Lenovo ก่อนก็แล้วกัน Lenovo นะครับน้ำหนักตามหน้ากระดาษของเขาจะอยู่ที่ 2.25 กิโลกรัมนะครับพร้อมกับในเรื่องของแบตเตอรี่ครับใส่มาที่ 60 วัตต์อาวนี่คือสเปคของทาง Lenovo ทั้งสเปคน้ำหนักและสเปคแบตใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับตัว TUF เองน้ำหนักนี้ต้องบอกว่าดีงามมากอยู่ที่ 2 กิโลกรัมเท่านั้น เพราะเป็นโน้ตบุ๊กในตระกูล Dash นะครับ เน้นการพกพานั่นเองนะฮะ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่าถ้าเป็นในเรื่องของการพกพา TUF Dash F15 FX 517Z ทำได้ดีกว่ามากๆ ทั้งน้ำหนักและในเรื่องของระยะการใช้งานบนแบตเตอรี่ครับ 6. การอัปเกรดครับสำหรับการอัปเกรดทั้งคู่สามารถแกะอัปเกรดได้ไม่ยากมากนัก ถ้าจากประสบการณ์ผม Lenovo แกะยากกว่านิดนึงแต่ไม่ใช่ประเด็น เราให้ดูกันในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับที่รองรับกับการอัปเกรดสำหรับในฝั่งของ Lenovo รองรับตัว SSD 2 ตัวนะครับ ตัวหลักนะครับก็จะใส่มาให้แล้ว แล้วก็อัปเกรดได้เพิ่มเติมอีก 1 ตัว ส่วนตัว RAM ใส่ได้สูงสุด 2 แถว แต่จะเป็น DDR4 นะครับ ส่วนตัว TUF Dash นะครับก็จะอัปเกรดตัว RAM ได้คล้ายๆกันนะครับก็คือมี RAM 2 แถวใส่มาแล้ว 1 แถวอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 แถวนะครับแต่เขาได้เปรียบนิดนึงตรงที่เป็น DDR5 นะครับและในฝั่งของตัว SSD ครับเขาจะเป็น Sizing ไซส์ยาวทั้งคู่นะครับของ Lenovo จะมีตัวสั้นตัวหนึ่งและตัวยาวตัวหนึ่งเนาะ TUF เนี่ยจะได้เป็น PCIe ที่เป็น 2280 นะครับ M.2 ไซส์ยาวปกติ 2 ตัวเลย ดังนั้นในฝั่งของตัว TUF นะครับผมมองว่า TUF ค่อนข้างได้เปรียบเล็กน้อยในเรื่องของการอัปเกรดเพราะ 1 เลยทันสมัยมากกว่าในเรื่องของ RAM และ 2 เลย กรณีที่เราอยากเปลี่ยนตัว SSD ทั้งคู่ตัว TUF หาฮาร์ดแวร์ได้ง่ายกว่านั่นเองแหละครับ 7 การเล่นเกมสำหรับการเล่นเกมครับ เดี๋ยวทาง ADBIG จะมีการทดสอบการเล่นเกมในลักษณะเกมเดียวกันให้ดูกัน การตั้งค่าเหมือนเหมือนกันและที่สำคัญนะครับ ADBIG ได้ทำการ Reset Windows ทั้งคู่นะครับให้เหมือนกัน ตั้งค่านะครับเป็น Performance เหมือนเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในการเล่นเกมทั้ง 2 ตัวนี้ตัวไหนจะทำการเล่นเกมได้ดีกว่ากัน 8. การระบายความร้อนสำหรับในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับอ้างอิงได้เลยนะครับจากการทดสอบในการเล่นเกมจะเห็นการระบายความร้อนที่ค่อนข้างแตกต่างนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมในฝั่งของตัว Lenovo เย็นกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าตัว body นะครับตัว TUF ถูกออกแบบมาให้เป็นโน้ตบุ๊กแบบ slim ดังนั้นนะครับในเรื่องของการพกพาจะทำได้ดีกว่าแต่พื้นที่ภายในตัวเครื่องสำหรับการระบายความร้อนอาจจะน้อยกว่านั่นเองนะครับเป็นที่มานะครับของการระบายความร้อนว่าทำไม Lenovo ถึงทำได้ดีกว่าเพราะหนึ่งเลยมีพื้นที่ในการระบายความร้อนที่ดีกว่าจุในเรื่องของการระบายความร้อนได้มากกว่านั่นเองครับในหัวข้อนี้ Lenovo ก็ชนะไปครับ หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 9 ครับบริการหลังการขายต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กทั้งคู่นะครับเรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดและดุเด็ดเผ็ดมันเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดและดุเด็ดเผ็ดมันมากๆทั้งคู่ครับมีบริการหลังการขายอย่างประกันอุบัติเหตุให้1ปีทั้งคู่เลยแต่จะมีการวัดกันที่แตกต่างตรงนี้แหละครับคือในฝั่งของประกันหลักของเขานะครับในฝั่งของ TUF นะครับจะมีบริการหลังการขายมาให้อยู่ที่ 2 ปีนะครับเป็น International Warranty หมายความว่าคุณสามารถไปเคลมได้ที่ต่างประเทศในระยะเวลา 2 ปี และใน 1 ปีแรกเป็นประกันอุบัติเหตุที่เขา cover นะครับตัวค่าใช้จ่ายให้ 80% จำนวน 1 ครั้งเลยแต่สำหรับ Lenovo นะครับได้บริการหลังการขายที่น่าสนใจกว่าคือในฝั่งของประกันนะครับที่ประกันหลัก 3 ปีนะครับเป็นประกัน On-Site Service แบบ Next Business Day หมายความว่า ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเขาจะมารับเครื่องและซ่อมให้ถึงที่เลยนะครับและระยะเวลา 3 ปีอีกด้วยดังนั้นผมมองว่า 3 ปีเนี่ยค่อนข้างที่จะ cover มากกว่านะครับถึงแม้ TUF นะครับจะได้ 2 ปีแต่เป็น International ก็ตามนะครับแต่ผมมองว่า อย่างไรก็ดีระยะเวลาสำคัญกว่าแน่ๆแหละครับดังนั้นผมให้ในฝั่งของตัว Lenovo ชนะในส่วนของบริการหลังการขายไปนั่นเองแต่ถ้าเพื่อนๆ ไปต่างประเทศบ่อย ASUS เองก็ไม่ขี้เหร่นะครับพอได้ประกัน International ถึง 2 ปีด้วยกัน เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะสำหรับกูไม่รู้ในวันนี้ battle กันโหดๆกันเลย เตรียมข้อมูลมาแบบมาฟาดฟันกันไม่ยั้งเลยนะครับสำหรับในฝั่งของตัว Lenovo ที่เป็นตัว IdeaPad Gaming 3i Gen 7 ครับ Intel Gen 12 แบบนี้ กับเจ้า TUF นะครับ Dash F15 FX517Z เป็นไงบ้าง ได้เห็นการต่อยตีการฟาดฟันกันไปแล้ว เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้ว เอ็นเอียงไปทางไหนครับ สำหรับในมุมมองของ ADBIG นะครับจากผลที่วัดออกมา ถ้าเป็นในเรื่องของ performance นะครับของตัวโน้ตบุ๊กนะฮะและเป็นในเรื่องของบริการหลังการขายรวมถึงหน้าจอจากสเปคที่เราวัดกันมาตั้งแต่ต้น แน่นอนต้องให้ในฝั่งของ Lenovo ไปเลย เขาทำได้ดีกว่าในเรื่องของการเล่นเกมแน่นอน การระบายความร้อนหน้าจอก็ได้ขอบเขตสีที่สูงกว่า ลื่นไหลกว่าเล็กน้อย รวมถึงบริการหลังการขายในฝั่งของประกันที่มี On-Site Service ถึง 3 ปีเต็ม และมีประกันอุบัติเหตุให้ 1 ปี แต่ในฝั่งของ TUF เองก็ไม่ได้แพ้ขาดนะครับ เพราะเขาเองก็มีจุดเด่นในเรื่องของความบางและความเบาในการพกพานะครับ รวมถึงหน้าตาที่ต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวพกพาง่ายด้วยน้ำหนักเบาทีเดียวเชียวแหละ รวมถึงอีกหนึ่งสิ่งที่หลาย ๆ คนก็ชื่นชอบกันนะครับ อย่างบริการหลังการขายที่สามารถส่งเคลมผ่านทาง 7-Eleven ได้ รวมถึงมีประกันแบบ International ด้วย หมายความว่าถ้าคุณเป็นสายพกพาแล้วคุณพกพาไปนอกสถานที่ไปต่างประเทศนะครับ เขาสามารถดูแลหลังการขายให้คุณได้อีกด้วยนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งอย่างที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือ TUF นะครับ คุณจะได้แรมมาตรฐานใหม่อย่าง DDR5 และคุณสามารถอัปเกรดตัว SSD แบบไซส์ปกติได้เลย 2 ตัวนะครับ ซึ่งทาง Lenovo เขาจะมีไซส์ปกติแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างของทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อแตกต่างกันแล้วแต่ผู้ใช้เลือกซื้อกันก็แล้วกัน ถ้าสรุปแบบสั้นๆ ง่ายๆ เลย ถ้าเน้นแบบ performance ดิบๆ หนักๆ แน่นอนครับ IdeaPad นะครับที่เป็นตัว 3i Gen 7 ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าคุณอยากจะได้ประสิทธิภาพที่แรงด้วย พกพาสะดวกด้วย และเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้นนะครับ ตัว TUF ผมว่าก็ตอบโจทย์ไม่แพ้กัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ ว่าจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กแบบไหน ให้ตอบโจทย์กับเพื่อนๆมากกว่ากัน เน้นพกพาแรงด้วย TUF เลย เน้นประสิทธิภาพแรงๆจบๆเลย Lenovo อ่ะนี่ก็คือกูไม่รู้ในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะ เพราะโอ้โหต้องบอกว่า เทปนี้เหนื่อยมากว่าต้องเตรียมข้อมูลแบบเยอะจริงๆนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ตั้งใจทำมากๆนะครับสำหรับ episode นี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ADBIG ได้นะครับ ด้วยการกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้กันนะครับ ถ้าใน episode หน้าอยากรับชมกูไม่รู้ เอาอันไหนแบบไหนมา battle กันการ์ดจอโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ตามแต่ CPU ก็ได้นะครับ พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะหาทำมาให้นั่นเอง นี่แหละครับคือรายการกูไม่รู้รายการที่จะตอบข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยครับ สวัสดีครับ